ค่ะวันนี้นะคะวันที่ เก้า พฤษภานะคะ โรงเรียนก็จัดกิจกรรม ที เค เอส United นะคะ ที เค เอส ก็คือธรรมศาสตร์คลองหลวง School United เราจะมารวมพลังกัน มันไม่ใช่มาสอนไม่ใช่มาบอก อันนี้คืองานเดี่ยว แล้วก็กลุ่มใหญ่นะเพื่อที่จะไปสรุปสุดท้ายในแต่ละวันเขาทำอะไร แล้วเขาได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์ ก็อันดับแรกก็คือคุณครูได้พูดคุยกันต่างต่างหน่วยงาน เพราะคุณครูเนี่ยปกติจะอยู่ในหน่วยงานของใครของมัน แต่วันนี้เราคละหมด เราคละทุกกลุ่มให้มาอยู่ด้วยกัน วัตถุประสงค์ก็คือให้เปิดใจตัวเอง ให้วิเคราะห์ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนยังไง แล้วพร้อมจะเปิดใจ เมื่อเปิดใจแล้วก็ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ ก็จะต้องเป็นการทำข้อตกลงกันว่าในปีการศึกษา หกหก เนี่ยเราจะทำอะไร
อืม
หลังจากที่เรารวมพลังกันได้แล้ว เรามีนโยบายอะไรเราพร้อมในการทำงานค่ะ
อืม
ก็ก่อนอื่นนะครับผมมารับตำแหน่งที่โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงแห่งนี้เมื่อเดือนตุลาคมของปีที่ผ่านมานะครับ ผมมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยผมทราบว่าองค์กรของเราเป็นองค์กรที่ใหญ่ และเราก็อยากจะรวมพลังนะครับ เพื่อจะให้นโยบายและทำงานให้เป็นหนึ่งคิดว่าในหลายเรื่องนะครับที่เรามาให้นโยบายแล้วเนี่ยเราจะนำนโยบายที่จะไปนำไปสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าเรื่องของการดูแลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระบบการจัดการเรียนการสอนระบบการทำงานรวมพลังนะครับเพื่อเป็นหนึ่งแล้วก็สิ่งที่เราจะขับเคลื่อนให้โรงเรียนของเรานอกจากมีนักเรียนเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วเราก็จะต้องทำโรงเรียนให้เราเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยในในหลายเรื่องให้ได้ครับแล้วเราก็จะเอาแต่ละเรื่อง มานั่งคุยกันโดยใช้ระบบ พี แอล ซี มานั่ง หาปัญหานำปัญหาเหล่านั้นมาถกเถียงกันและเพื่อหาทางออกในปัญหาต่างๆซึ่งปัญหาในส่วนที่พูดถึงนี้ก็มีปัญหาทั้งในห้องเรียนนอกห้องเรียนแล้วก็การทำงานในระบบอื่นๆเราก็จะใช้ระบบการ พี แอล ซี พี แอล ซี ก็คือมันเป็นการการเรียนรู้แบบชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับก็คือนำทั้งความรู้ประสบการณ์และก็วิธีการแก้ปัญหาต่างๆมาร่วมกันแก้เอาประสบการณ์ของแต่ละบุคคลเนี่ยมามาแชร์ประสบการณ์กันคือคิดว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีจำนวนนักเรียนเยอะเพราะว่าระบบ เอ ไอ เป็นระบบหนึ่งที่เราสามารถที่จะ ตรวจสอบนะครับว่าตั้งแต่นักเรียนเข้าโรงเรียนมาเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ระบบ เอ ไอ มาตรวจสอบเด็กเช่นนักเรียนเดินผ่านจอเข้ามาเนี่ยระบบ เอ ไอ ก็จะจับภาพเด็กคนนั้นแล้วก็จะส่งข้อมูลไปถึงผู้ปกครองส่งไปถึงที่ปรึกษาเพราะก็จะรู้ว่าผู้ปกครองอยู่ทางบ้านก็จะรู้ว่าลูกเขามาถึงโรงเรียนแล้วนะแล้วพอมาเข้าสู่ในโรงเรียนคุณครูก็จะใช้ในเรื่องของการเช็คชื่อในเรื่องตรวจสอบเด็กเข้าแถวไหมเข้าห้องเรียนไหมแล้วก็ผู้ปกครองก็สามารถติดตามได้ว่าลูกเขากำลังเรียนอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่มาโรงเรียนหรือไม่มาผู้ปกครองก็จะติดตามลูกได้ตลอดเวลาเราก็จะมีบัตรด้วยซึ่งบัตรตรงนี้เนี่ยมันก็จะเชื่อมไปถึงใช้จ่ายเงินของลูก ในเรื่องของการซื้อข้าวใช้จ่ายต่างๆ ผู้ปกครองก็สามารถที่จะตรวจเช็คได้ว่าลูกเขาใช้เงินไปในทางที่ถูกหรือผิด ตอนนี้เรื่องของครูที่ปรึกษาเนี่ยเราให้ครูที่ปรึกษาตามนักเรียนตั้งแต่ม หนึ่ง ไปจนถึงม สาม นะครับหรือม สี่ ไปจนถึงม หก เพื่อให้คุณครูรู้จักเด็กทุกคน คุณครูรู้จักเด็กทุกคนแล้วเนี่ยผู้ปกครองคุณครูก็สามารถที่จะสื่อสารและก็สามารถที่จะช่วยเหลือในกรณีต่างๆได้นะครับ
ผมในฐานะนายกสมาคมศิษย์เก่า เห็นนโยบายเห็นสิ่งที่ท่านผอทำแล้วเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ครับ ทั้งเรื่องของกำลังทรัพย์ เราจะช่วยโรงเรียน ช่วยท่านผู้อำนวยการทำนโยบายที่ท่านแจงมาทั้งหมดเนี่ยให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเอานักเรียนเป็นที่ตั้ง ลูกหลานของผู้ปกครองทุกคนมาอยู่กับเรา ต้องให้เขามาอยู่กับเราด้วยการมีความสุขได้สิ่งดีๆกลับไปสู่ครอบครัว
ทั้งเรื่องของกรรมการสถานศึกษาทั้งสมาคม และทั้งสมาคมศิษย์เก่าด้วย สมาคมผู้ปกครองนักเรียนด้วย อันนี้เราทำงานแบบโคแล้วก็ผมดีใจนะครับที่มาที่นี่แล้วเนี่ยเห็นทั้งสามองค์กรสนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียนอย่างอย่างเป็นรูปธรรม ท่านชวนเนี่ยท่านเป็นศิษย์เก่า ท่านก็มาเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่า และท่านเข้ามาช่วยเหลือโรงเรียน นอกจากช่วยเหลือโรงเรียนในเรื่องต่างๆ ที่ท่านทำไว้ว่าห้องวิทย์ที่ท่านเคยทำไว้ แล้วก็หอประชุมก็ทำเพื่อโรงเรียนเพื่อน้องๆ และท่านก็มาดูแลคุณครู มีโครงการไปพบปะสังสรรค์กันนอกสถานที่ด้วย ผมก็เหลือเวลาเพียง สาม ปีที่จะมาพัฒนาที่นี่ แต่ผมเชื่อมั่นจากประสบการณ์ที่ผมทำงานมา เป็นโรงเรียนที่เจ็ดที่ผมเป็นผู้บริหารมา และผมก็ผ่านวิธีการแก้ปัญหา และขบวนการบริหารจัดการที่ได้ผลเนี่ยมาโดยตลอดแต่ที่ผมได้มาที่นี่ก็เพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดปทุม แล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นความท้าทายเขตก็ดี หรือผู้ใหญ่ก็ดีอยากให้ผมมาบริหารจัดการโรงเรียนนี้ในปัญหาต่างๆ หรือในสิ่งที่มันจะดีขึ้นมาด้วยใจแล้วก็จะมาทำทุกอย่างให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลนำไปสู่ความสำเร็จของเด็ก และก็ผู้ปกครองก็จะพึงพอใจในสิ่งที่ผมทำผมจะไม่ทำคนเดียว ผมก็จะทำขนาดเป็นทีมถ้าผู้ปกครองมีปัญหาหรือมีอะไรที่เป็นคอมเมนต์หรืออยากให้โรงเรียนดำเนินการอะไรเนี่ยนำเสนอได้ ผมก็จะรับฟังในทุกประเด็นและปัญหาทุกปัญหา ก็จะรับฟังและนำมาปรับปรุงแก้ไขครับ